สวัสดีครับท่านสมาชิกวันนี้วันที่ 21 กันยา 2559 ครับ เป็นวันที่ 3 ที่ สัมผัสได้ว่าเป็นลมเหนือลงมา 3 วัน วันที่ 3 วันนี้เป็นวันที่ 3 ลงวันแรก 19 แต่ลงไม่เยอะอ่อนๆ 20 ก็เริ่มลงมาแล้วแต่วันนี้วันที่ 21 วันพุธนี่ส่งมาแรง ครับลมเหนือตรงๆเลย น่าจะเป็นลมถาวรแล้วตอนนี้ นกDK0BANG0BONก็บินกัน เหมือนเดิม ปล่อยตั้งแต่ 9 โมงตอนนี้ก็ 10 โมงแล้ว 10 โมง 5 นาที ปล่อยหมุนเวียนกันหลายๆรอบ ครับ ชุดที่บินลงมานี่ก็ให้กินข้าว ให้กินอาหารที่ป่นอาหารบด ข้าวเปลือกบดแล้วก็อาหารเสริม ก็ถั่วลิสงบดนิดหน่อย อย่าให้เยอะนะช่วงนี้เดี๋ยวนกอ้วน นกบินนี่มันต้องน้ำหนักตัวดีๆ กินแบบหลับหูหลับตากินไม่ได้หรอก ตัวหนักเป็นก้อนหิน สู้อะไรใครก็ได้นะครับ ก่อนซ้อมนี่ เรื่องออกกำลังกายก็เรื่องน้ำหนักตัวที่สำคัญนะ อย่าทำแบบไม่มี อะไรอะ ไม่มีเป้าหมายไม่มีจุดมุ่งหมายไม่ได้เลย สภาพขนก็ต้องให้เรียบร้อยนะก่อนออกซ้อม จะมีบางตัวอาจจะ ไม่ถ่ายหรือถ่ายช้าอะไร ก็เป็น ภาวะจำยอมไป ก็ต้องไปสภาพนั้น มารอกันไม่ได้ แต่เรื่องความแข็งแกร่งกับน้ำหนักตัวนี้ต้องสำคัญมาก ช่วงนี้กินอาหารบด ตัวค่อนข้างจะ เบาหน่อย เราค่อยไปเสริมตอนที่ช่วงแข่งช่วงซ้อมออก ระยะ ค่อยเติมน้ำหนักลงไปอีกหน่อยครับตอนนี้ต้องให้มันแกร่งก่อน น้ำหนักเราสามารถควบคุมได้จะเร่งจะเริ่มจะเพิ่มจะลดอะไรได้ถ้าลดเราก็ให้กินข้าวเปลือกบด นะครับ พวกนี้กินได้ทั้งวันเนี่ยไม่เป็นไรหรอกข้าวบดเนี่ย พอตกเย็นนี่ก็ต้องให้กินอาหารเม็ดละ ต้องรู้จักให้ช่วงเวลา เนี่ยกินเสร็จเดี๋ยวก็ออกไปบินต่อ 2-3 รอบก็ว่ากันไป ที่เหลือลงมาก็รอคิว